สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะเนาะโอ้ยแดดพี่น้อง มื้อนี้ แม่ต้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะแม่ต้อยว่าสิพาบุกร้านป้ารุ่นเพราะว่าตั้งแต่พัดป้ารุ่นเปิดมานี่แม่ต้อยก็ บ่บุกร้านเพิ่นจักเที่ยเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มื้อนี้ แม่ต้อยมีโอกาสแม่ต้อยสิพาบุกบ้านป้ารุ่นเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง หนาวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะช่วงหนาวแหน่จักหน่อยลมเย็นแหน่จักหน่อย ก็เป็นช่วงตอนนี้ก็แดดออก มันจะเย็นแล้วค่ะ เอฟ ซี พี่น้องบ้านเฮาเอ้ยเย็นกำลังเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้ว อันนี้แม่ต้อยก็อยู่ข้างทางเนาะค่ะ <laughs> ข้างทาง ไปค่ะเดี๋ยวแม่ต้อยจะพาบุกบ้านป้ารุ่นเนาะค่ะเนาะ ว่าป้ารุ่นที่อยู่น้ำไผก็สิมาตามหาป้าแจ๋วพร้อมเนาะค่ะ ว่าจะมาตามหาป้าแจ๋วนำ ไปเบิ่งค่ะแม่ต้อยจะพาบุกบ้านป้ารุ่นมื้อนี้ไปตามหาป้าแจ๋วพร้อมค่ะ เฮาก็มาฮอดบ้านร้านป้ารุ่นแล้วเนาะค่ะ ค่ะ กาแฟสดชานมไข่มุกข้างเล่าคาเฟ่ค่ะจะอยู่ติดกันกับ บ้านพักเฮาเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็รู้จักกันหลายคนอยู่ดอกเพราะว่าแม่ต้อยก็ได้มาซื้อกาแฟประจำอยู่แต่ว่าบ่ได้บุกร้านเพิ่นจักเที่ยเนาะค่ะหน้าบ้านเพิ่นก็เฮ็ดแบบสวยงามเด้อค่ะปลูกดอกไม้ปลูกหยัง แบบสวยงามเลยค่ะ แบบสวยงาม ก็จะเป็นเด็กจังที่แม่ต้อยเฮาก็จะบุกร้านป้ารุ่นเทื่อแรกนี่ล่ะค่ะ โอ้ยมีแต่สวยๆงามๆพุ่นนะน้ำตกก็มีเนาะค่ะ น้ำตกก็มี ตามหาป้าแจ๋วกัน ป้าแจ๋วไปทางไหนเนาะบัดป้าแจ๋ว
ยังไรแม่ต้อย
เอา <laughs> อยู่ทางพี่ค่ะอยู่ทางพี่
เป็นหยัง นี่ยังล่ะ
ชมกันเก้าเหรอค่ะ
สวัสดีป้าแจ๋วค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้อ้วนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันยังต่อยมาหยังบัด
ครบทีมครบทีม
ตามหาป้าแจ๋วตามหาป้าแจ๋วว่าจะป้าแจ๋วมาสร้างเสือให้ค่ะ
นั่งเล่นอยู่นี่เนาะ
สร้างสูตรบ่
ว่าจะให้ป้าแจ๋วสร้างสูตรให้เป็นจั่งใดมีสูตรงามๆบ่
นี่ห้องอันพอดีกำลังสิเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
โอ
มากว่าจังซี่
้ ป้าดงามอยู่เด้เนาะ
ไม่ต่อยมาเงา
เออเออพอดีงามตัวละนั่น
นี่ สูตรละจักบาทป่ะเนี่ย
อืม
สูตรละอันสามร้อยแม่ต้อย
ช่วงใดอัน มีเวลาว่างหรือว่าจั่ง้ใดก็จั่งจั่ง
โอ
ก็
ค่อยมายาม
เป็นได้ล่ะ
เขาเก็บปลายทางก็สิประมาณสามร้อยห้าสิบสามร้อยหกสิบนี่แหละ
กัน
แม่นอยู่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 ร้านมันก็ หลายเติบอยู่คือว่าล่ะ
อ๋ออันนี้มันก็บ่ทันครบเดือนบ่แม่นบ่ค่ะคุณนิธิ
ตอนนี้ก็เป็นชุมชนของ ร้านกาแฟของป้ารุ่นเนาะค่ะทางหลังนี่ก็จะเป็นโฮมเย็นดีทงไฮทงหน้าทั้งพุ่นกับร่มวีวีมาเย็นดี พากันนั่งเล่นอยู่ทั้งหลังร้านเนาะค่ะ
คุณแม่ต้อย ถ้าเอฟซีไปเบิ่งในผลคูณตัวคู่จินผม
โฮม
เบิ่งเบิ่งไปไปจอบเบิ่งแหน่ครูจินเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันพุ่นน่ะ
หันไปหาน้องเคกับน้องตุ๋ยค่ะ โอ้ย ไปสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์น้องตุ้ยกันนะมาจอบ โอ้ยพากันนั่งล่ม
สวัสดีครับ
นางตัวล่ม
ป๊าดโดนๆจั่งเห็นแม่ต้อยถ่ายคลิป
ตัวลมหนาว บ่มีเวลาค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีเวลาถ่ายคลิปบ่ กำลังพากันงุมๆเศร้าๆกับอั่นของเล่นใหม่อยู่ครับ
โอ้
ซื้อมาไว้เฮ็ดเฮ็ดงานเฮ็ด
โทษเด้อ
ยูทอก YouTube
ของเหรียญใหม่น้องเขตค่ะ โอ้
ซื้อมาไว้ทำงานนะครับ
แม่ยายต้อยคือเป็นตาเห็นห่วงแถวบัดนี้
ฮะ มันจอใหญ่ติ
อัน ได้ ได้อันนี้แยงสิคือสิดีเลยเนาะ
ซื้อให้แม่ต้อย
โอ้จอใหญ่ดีเป็นตาเห็นห่วงดีเนาะ
เฮ็ดเอามาอ้างป้าเจียวแหน่ป้าเจียวว่าคือเป็นตาดีแถวว่าซั่น
บอกป้าแจ๋วซื้ออยู่
มันจะเห็นแล้วมือว่ากำลังแกนะมาเจียว
บ่ อืม
มันมันมันจะมีกล่อง
บ่พ้อหน้ากันเลยเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ล่ะพุ่นเด้
พ้อกันอยู่ ห้องก็อยู่ข้างข้างกันนี่เว้ย
ออกอยู่กลางกันอยู่แต่ว่า
แต่ว่าแม่ต้อยบ่อยู่ครับแม่ต้อยปล่อยผมถิ้ม
ค่ะ ค่ะยากอืม
ก็เลยขึ้นไปนอนเป็นหมู่ยายทวดบัดนี้ ทางหลังบ่มีคนอยู่บัดนี้
ไม่ใช่ต่อยไปใส่วุ่นตี ย่านไปไวๆเลยวะ เป็นไดน้องเคสไปฉีดวัคซีนมา
เมื่อเป็นหยังจะเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วได้ยิน
ยังเออเลยอยู่ดี
ได้ยินตานั่นคุณยายทวดว่าเมื่อคืนว่า อันอีหนูปวดหัวคักว่าซั่น ก็เลยว่ามันก็สิเป็นน้ำคือจังที่เพิ่นเคยไปล่ะเนาะ แม่ต้อยก็ไปเด้มื้อนี้ แต่ว่าอาการยังวันใดเป็นจังได
จะฝากไปกินอันน้ำซ่าเด้อ
แม่น
จะต่อยซอกเนี่ย
เพิ่นสิว่ามียายต้อยซอกเพิ่นสิว่าเด้เนาะ
เออ
เออ ฮะ
จักแล้ว
ทักทายทักทายกันยามแลงค่ะ อากาศเย็นอากาศหนาว พากันนั่งรับลมส้มวิวกันอยู่กลางทง อยู่ติดทงหน้าเนาะค่ะลมหนาวสวีวีวี โอ้ยลม กำลังเริ่มเย็นเริ่มหนาว เดี๋ยวแม่ต้อยขอ สั่ง ชุดกับ ป้าแจ๋วก่อนเนาะค่ะเนาะ
เมื่อเมื่อไหนน้องเกดอันไล่สดอีกน่ะ บ่รู้
สมุนน้อยมัตตไสน่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ในโลก
มาสวัสดี เอฟ ซีแม่ต้อยนะลูก
หวัดดีครับ เด็กๆมัตตไสวนนี่
แม่ต้อยก็มาเล่นน้ำกันเลยค่ะ เป็นหนาแนวนี้ แม่ต้อย
ไปต่อยเพิ่น
สวัสดีป้าอู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าอู้มัตตไสวุ่นพาเด็กน้อยมัตตเที่ยวใส่วุ่นนี่
มัสละธงค่ะมึง
เอาขึ้นได้ใส่สูทสวยแถวบัดนี้
มึงสุดไปลอดธงเลย
สุดรอทง
โอ้
เนี่ย
ย เอฟ ซี ค่ะ เบิ่งชุดป้าอู้แน่สวยบ่
คือบ่คือบ่คือ
เกือบสุนยองพร้อมเนี่ย
จังมาเว้ากันอยู่
สุด
เอาดินมาลงใหม่ๆบ่ค่อยอัน
สุดสุดเป็นลอดทงปะอูแหม่เป็นตาน้ำก้นอยู่เด้แนวนี่เนาะ
มึงมาเคลียร์มัน
บ่อย่าไปย่างน้ำก้นป้าป้าอุป้าป้าแจ๋วเขาสิว่าฉันน่ะเป็นคนรับใส่
ฮะ
บอกโพด
โอ้ยบ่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 
ไป เนาะค่ะ
อันนี้ซื้อตั้งมาบ้านนั่นเลยเด้อ
หยัง
บ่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 แม่นดอกโอ้บ่แม่นดอกติ
กินเยอะกัน
โอ้ยแม่ต่ายมาใส่นี่ แม่ต่ายบ่สิเป็นผู้อยู่นำคุณยายทวด ลูกหลานสิไปหนีไปเที่ยว
ฝากยายขวดหน่อยเด้อ
เอา ไปหมดบ่
ไปเมิดเด้นั่นก็ไปนั่นทั้งสองนั่น
อื ม
ต้องสี่สิบสองใช่ไหมเจ้า
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
สิบ
สิบสิบโอ้ วันที่สิบ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดอย่างหนูเขียนยังอยู่อยู่
ก็สิแม่นนั่นล่ะคือ เลาว่าอยู่
ฝากแม่ต่อยนั่นแหละไว้เด้อโอ้ฝากยายขวดไว้ไว้แล้วแม่ต่อยเด้อต้องสี่สิบสอง
ใครแน่นว่า
เย็น เย็นมาปะเจียว
ฮะ
แม่นสิแม่นฝากอัน
ฝากไผไว้น้ำไผ
ยายทวดเนาะ สิฝากไว้ไว้นำไผ
แต่ว่าใครแน่ว่ามื้ออื่นยายสุกก็อาจสิโง่กลับมาเกี่ยวอั่นโครงหลังออฟฟิศแล้ว
อื ม
พูดไหนอ่ะ
จ้ะ คุณยายทวดจะไป
ฮัลโหล
บ่มีหมู่อยู่ก็สิอยู่เป็นหมู่ลาว
เดี๋ยวเราเปิดกล่องก่อน
ไปแล้วแค่ว
นั่นล่ะ
ฮัลโหลจ้า
ฟังอ่ะแน่
ฮะ
โอ้นึกว่าไอ้นี่นึกว่านาริตะ
โอ้
โอ้บ่
จ้าใส่อีนูโฟกันน่ะ ใส่อีนูโฟกัน
อันนั้น ไปตอนนี้เราก็ยัง
ใส่อีนูโฟกันเนี่ย
อยู่ในร้านป้ารุ่นอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวย่างจักหน่อยก่อน
โอ้ ยนอนเต็มอูมันลั่นอยู่ มาเอื้อนเพศ
มาชม ชมดอกไม้ชมสวนป้ารุ่นกันต่อค่ะ ชมสวนโอ้ยดอกไม้ก็มีแต่ดอกสวยๆป้ารุ่นเพิ่นมักปลูกดอกไม้ค่ะ เพิ่นมักปลูกดอกไม้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสวนหย่อมสวนหย่อมไว้แต่ละหม้องแต่ละบ่อนเนาะค่ะเนาะ ต้นดอกแค อันนี้ก็จะเป็น คุณนายตื่นสายแต่ว่าบ่ตื่นสายเด้อค่ะคุณนายตื่นเช้า ตื่นตั้งแต่หกทุ่มพู้นค่ะ ป้ารุ่นเพิ่นเป็นคนขยัน เป็นคนขยันคนนั่นดุ นี่ก็จะเป็นชุมชนที่ว่า เรา นั่งพักนั่งหยังกันเนาะค่ะเป็น เด็กเด็กก็จะมาเล่นอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ โอ้ยลมเย็นวีวีเด้อค่ะ ลมเย็นวีวีก็พากันนั่งคุยนัวนั่งคุยนัวหัวม่วนกันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ต้นบักขามก็เป็นร่มเต เป็นใต้ร่มบักขามเนาะค่ะ หันมาทางนี้อันนี้ก็เป็นต้น ต้นวาสนา มาทางนี้ มาทางนี้ก็จะเป็นหน้าร้านป้าลุนเนาะค่ะ หน้าร้านป้าลุน ต้นอันนี้ก็งามงามเด้พี่น้อง อันนี้เขาเจ้าเอิ้น ทางบ้านเอิ้นต้นกระดุมทอง แต่ว่าทางอื่นบ่รู้ว่าจะเอิ้นแนวใดเนาะค่ะ อันนี้ก็ถ้าออกดอกมาเป็นพุ่มก็สวยงามคือกันค่ะ
เก่าเท่านี้ล่ะ
ทางนี้ก็จะเป็นต้น
มีผู้ใหม่
ตะบองเพชรแหน่ ต้น หยังแหน่แหล้วเนาะค่ะ เป็นจัดเป็นสวนแบบสวยงามเลยค่ะ
แม่ต้อยเบิ่งท่อนส้มข่อยเนี่ยล่ะนะ
ฮะ
ท่อนส้มเนี่ยน่ะ
กะจัง กะจังว่าดอกอีหลีบ่นี่
เอาก็เราอีหลีล่ะเนาะ
จังว่าย่างมาเบิ่งอยู่นี่
มันแม่ดอกงามครับ
เออ ชวนชมอีหยังคือเป็นคือดอกกุหลาบ มันเป็นพันธุ์อยู่บ่เนี่ย โอ้ เป็นดอกแท้อีหลีเนี่ยค่ะ เอฟ ซี งามค่ะบ่ค่ะ ชวนชมจังใดจังไปดอกงาม
หลัง
แต่เก่าดอกชวนชมบ่ได้เป็นแนวนี้เนาะ ชวนชมธรรมดาอยู่บ้านเฮา
ก่อนที่จะก่อน้ที่จะเกี่ยวนะค่ะว่า
โอ แบบสวยงามเลยค่ะ
นี่หนูก็จ้างคนคนงานไปเกี่ยวเขานะ
อืม เป็นน้ำตกอย่างดี
สิบสองคน
เป็นน้ำตกอย่างดี
อยู่ตรง
ข้างนั้นก็จะเป็นต้นวาสนา นะคะ งามแต่ดอกอันชวนชมล่ะ เป็นจังไดเป็นจังเป็นดอกคือต้นนั่น อันนี้ คือต้นดอกกุหลาบนี่ แบบสวยงามเลยค่ะ
แม่กับลูก แต่ว่า เพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นบ่เคยเฮ็ดนาเลยค่ะ
ค่ะ บัดนี้ก็ แม่ต้อยก็สิปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ มื้อรุ่นมามื้อ มื้อหลัง แม่ต้อยสิพามาบุกร้านป้าลุนใหม่เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ มาบุกร้านป้าลุน มาตามหา ตามหาป้าแจ๋วค่ะ <laughs> มาตามหาป้าแจ๋วก็เลยได้มาบุกร้านป้าลุนก็มาพ้อกันนั่งซุ่มนุ่มกันอยู่ข้างหลังเนาะค่ะ จะเป็นบรรยากาศแบบเย็นค่ะ บรรยากาศแบบเย็นอยู่ข้างหลัง ข้างหลังร้านป้าลุนเนาะค่ะ จะเป็นบรรยากาศแบบเย็น ค่ะ จั่งใดก็ ฝาก เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ กับแม่ต้อยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย